ฉากนะครับผมก็จะเปิดมาที่สำนักแห่งหนึ่งศิษย์พี่ของพระเอกคนหนึ่งนั้นเขาเนี่ยก็กำลังที่จะเข้าไปต่อสู้อยู่กับเหล่าปรมาจารย์ในสำนักแห่งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ไปให้กับเหล่าอาจารย์เนี่ยได้เห็นไปเลยนะครับถึงความแข็งแกร่งและก็ความเก่งกาจของเขาไปเขานั้นก็จึงได้พุ่งเข้ามาจัดการโจมตีซัดพลังหมัดเข้าไปจัดการกับคู่ต่อสู้แบบทุกคนลงไปได้แบบชิวเป็นอย่างมากสมแล้วนะครับกับที่เขานั้นก็เป็นศิษย์อัจฉริยะอันดับหนึ่งของเมืองเขาได้จัดการลงไปด้วยวิชาหมัดก็จะเป็นพลังหมัดไฟที่มันนั้นเป็นวิชาเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาและปรมาจารย์คนหนึ่งที่เป็นเจ้าสำนักเขาก็เลยบอกต่อไปนะครับว่าเฉินหาวเจ้านะนะก็ทำได้ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยละสมแล้วกับที่ข้าคาดหวังกับเจ้าเอาไว้มากจากนี้ไปเนี่ยเจ้าก็จะมีหน้าที่มาคอยรับผิดชอบต่างๆในสำนักอันเกรียงไกรของพวกเราซึ่งสำนักแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสำนักปีศาจนั่นเองและอาจารย์ก็ได้บอกต่อว่าข้าเนี่ยก็จะขอฝากที่เหลือเอาไว้กับเจ้าด้วยก็แล้วกันนะนะศิษย์พี่ของพระเอกนั้นเขาก็ดูเหมือนกับว่าก็จะดีใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเขานั้นก็เลยได้ตอบกลับอาจารย์ไปว่าศิษย์คนนี้ก็จะไม่มีวันทำให้ท่านอาจารย์ได้ผิดหวังในตัวข้าผู้นี้เป็นอันขาดข้าก็จะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านไปอย่างเคร่งครัดมากๆอีกด้วยอาจารย์นั้นก็เลยได้บอกต่อไปว่าสมแล้วล่ะนะกับที่มันก็เป็นเจ้าและทันใดนั้นเองพระเอกกับแฟนสาวของพระเอกนะครับเขานั้นก็เลยได้เดินเข้ามาเพื่อที่จะทำการกล่าวชื่นชมไปต่อตัวของศิษย์พี่ของเขาซึ่งพระเอกนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาก็มีนามว่าเฮ้ยเทียนเนี่ยนะครับเขาก็บอกไปว่าศิษย์พี่ฮาวท่านนะก็เป็นคนที่สุดยอดเป็นอย่างมากเลยนะและครั้งนี้แหละพวกเราเนี่ยเราทั้งสามคนก็จะสามารถนำความภาคภูมิใจเพื่อกลับไปยังที่หมู่บ้านของพวกเราได้แบบเช่นนั้นใช่หรือไม่กันล่ะซึ่งศิษย์น้องของพระเอกที่เป็นผู้หญิงเธอเองนั้นนะครับผมก็มีนามเลยว่าแม่นางเซียวเหอเธอก็เลยบอกต่อไปด้วยความดีใจว่าใช่แล้วใช่แล้วว่าทีนี้แหละพวกเราทั้งสามคนก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าไปร่วมกับสำนักปีศาจแห่งนี้ไปด้วยกันใช่หรือไม่แต่ทว่าทันใดนั้นเองนะครับศิษย์พี่เฉินฮาวเนี่ยเขาก็ได้ทำการดับฝันไปต่อตัวของพระเอกแล้วก็แฟนสาวกับเขาโดยที่ศิษย์พี่เฉินฮาวนั้นเขาเนี่ยก็จึงได้บอกต่อไปอีกว่าใครบอกเจ้าเช่นนั้นกันอย่างนั้นหรือข้าไม่ได้บอกให้พวกเจ้าตามเข้ามาในสำนักปีศาจข้าไปบอกตอนไหนกันล่ะไม่เคยบอกเลยนะว่าก็จะอนุญาตให้พวกเจ้าได้ตามข้าเข้ามาในสำนักปีศาจแห่งนี้สักหน่อยพระเอกกับศิษย์น้องคนนี้นั้นก็ถึงกับต้องอึ้งไปเลยนะครับผมแล้วก็บอกไปเลยว่าก็ไหนศิษย์พี่น่ะก็เคยสัญญากับพวกเราไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะหรอว่าเมื่อท่านได้ทำการสอบเข้าสำนักแห่งนี้ไปได้แล้วเนี่ยศิษย์พี่เนี่ยก็จะทำการรับให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยได้กลายไปเป็นผู้ติดตามของศิษย์พี่ไงเป็นคนที่จะได้มาคอยตามรับใช้ ตัวของศิษย์พี่ไปไม่ใช่อย่างนั้นนะหรอกล้อแต่ทว่าไอ้เจ้าศิษย์พี่ตัวโกงอย่างเฉินฮาวเนี่ยนะครับเขานั้นก็กลับบอกไปต่อเพียงแค่ว่าระดับพลังของพวกเจ้าทั้งสองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เรียกได้เลยว่ามันก็ต่ำเป็นอย่างมากเกินไปยังไงกันล่ะเจ้านะก็จงกลับไปอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านของตัวเองแบบนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการที่ดีกว่าพระเอกของเรานั้นเขาก็เลยได้บอกต่อไปว่าทำไมกันล่ะศิษย์พี่ท่านนะก็ลืมไปแล้วอย่างนั้นนะหรอทั้งๆที่มันก็เป็นข้าคนนี้นะที่ก็ได้ทำการฝังเข็มเป็นการเปิดเส้นลมปราณต่างๆไปให้กับศิษย์พี่ทำให้ท่านนั้นก็ได้มีความแข็งแกร่งได้มากมายถึงเพียงนี้ยังไงกันล่ะเพื่อให้สามารถสอบเข้าสำนักแห่งนี้ไปได้และท่านเนี่ยก็ไม่ทำตามสัญญาที่พวกเราได้ทำการตกลงกันเอาไว้แบบนั้นนะหรอเมื่อเขาสำนักได้แล้วเนี่ยแต่ทว่าศิษย์พี่นั้นก็กลับคิดที่จะทอดทิ้งพวกเราทั้งสองคนไปทำแบบนั้นได้เช่นไรกันล่ะเนี่ยศิษย์พี่ของพระเอกเขานั้นก็จึงจะทำการใช้พลังหมัดไฟของเขากะว่าจะเข้ามาต่อยพระเอกของเราไปเพื่อที่จะเป็นการสั่งสอนเขาให้ได้รับรู้ถึงที่ต่ำที่สูงไปนั่นเองนะครับเรียกได้เลยว่าศิษย์พี่พอเขานั้นก็ได้รับสิ่งที่ตนเองได้ต้องการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยจะไม่เห็นพระเอกของเราที่เป็นถึงศิษย์น้องที่ได้มีบุญคุณต่อเขาอยู่ในสายตาของเขาอีกต่อไปนั่นเองเลยนะครับผมและศิษย์น้องเสี่ยวเหอเธอเองนั้นก็เลยได้เข้ามาห้ามทั้งสองบอกไปเลยนะครับว่าจงหยุดก่อนทั้งสองคนนะก็จงเลิกทำการทะเลาะต่อยตีกันไปได้แล้วล่ะนะพวกเจ้าทั้งสองนะก็เป็นพี่น้องกันไม่ใช่หรอและและอีกอย่างหนึ่งนะศิษย์พี่เฮยเทียนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ได้ทำการช่วยเหลือศิษย์พี่เอาไว้แบบเยอะแยะมากมายเลยอีกด้วยนะแต่ทำไมท่านนะก็ถึงไม่รับเขาเข้ามาอยู่ในสำนักด้วยกันล่ะไอ้เจ้าเฉินหาวเขานั้นก็เลยได้บอกต่อไปอีกเลยนะครับผมว่าจงอย่าถือโทษโกรธเคืองต่อตัวข้าผู้นี้ไปเลยนะเสี่ยวเหอเจ้าก็จงอย่าโกรธข้าเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าเฮยเทียนเนี่ยก็เป็นคนที่อ่อนแอมากจนเกินไปเจ้าก็รู้นี่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาฝึกฝนเคล็ดวิชาที่แสนจะสุดโหดในสำนักปีศาจแห่งนี้ไปได้หรอกนะแต่ว่าอันที่จริงตัวข้าผู้นี้เองนั้นก็กำลังที่จะอยากได้สาวรับใช้อยู่เพิ่มแบบคนนึงอยู่พอดีให้นางเนี่ยได้ช่วยมาเสิร์ฟชาแล้วก็พวกเครื่องดื่มต่างๆให้กับข้าผู้นี้ไปแบบตอนเหนื่อยแบบพอดีเลยก็ว่าได้อีกด้วยนะนะดังนั้นแล้วข้านะก็จะขอรับตัวของเจ้านะเสี่ยวเหอให้ได้เข้ามาเป็นผู้ติดตามของข้าอยู่ร่วมกับข้าในสำนักแห่งนี้ไปก็แล้วกันหรือพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยก็คือไอ้เจ้าศิษย์พี่เฉินหาวผู้นี้มันเนี่ยก็กะเลยว่ามันเนี่ยก็จะพาแฟนของพระเอกเพื่อให้ไปอยู่กับตัวของมันที่สำนักแห่งนี้โดยที่ไม่มีพระเอกไปอยู่ด้วยนั่นเองดูเหมือนกับว่าตัวของมันนั้นก็จะได้แอบชอบศิษย์น้องเสี่ยวเหอมาอยู่นานแล้วแล้วก็กำลังหาทางที่จะกำจัดตัวของพระเอกทิ้งไปนั่นเองซึ่งพระเอกเขานั้นก็แน่นอนเลยนะครับว่าก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่ทว่าแม่นางเสี่ยวเหอแฟนของพระเอกนางเนี่ยก็กลับได้บอกไปซะอย่างนั้น ว่าศิษย์พี่ข้าก็ขอตอบตกลงถ้าอย่างนั้นข้านะก็เอาด้วยก็แล้วกันถ้าหากว่าตัวข้าเนี่ยได้มาเข้าร่วมไปกับสำนักปีศาจแห่งนี้แล้วล่ะก็ไม่ว่าจะต้องทำอะไรเนี่ยข้าก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อศิษย์พี่ไปเลยนั่นแหละพระเอกของเราที่ได้ฟังไปดังนั้นเขานะครับก็เสียใจเป็นอย่างมากเลยพระเอกนั้นก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าพวกเราสองคนเนี่ยก็รักกันมานานมากแถมเท่านั้นมันก็ยังไม่พอเราเนี่ยก็ยังได้มั่นกันไปแล้วอีกด้วยนะแต่ทว่าทำไมเจ้านะก็ถึงแต่มาทำเช่นนี้กับข้าได้ลงคอกันล่ะเธอนั้นก็เลยได้ตอบกลับพระเอกไปว่าเรื่องระหว่างสองเรานะมันก็จะเป็นไปไม่ได้หรอกนะท่านพี่เป็นเพราะว่าข้านั้นก็มิอาจที่จะเดินทางกลับไปยังที่หมู่บ้านยังที่แห่งนั้นพร้อมกับตัวของท่านพี่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะเป็นเพราะว่าท่านพี่นั้นก็ดันเป็นแค่คนธรรมดาที่ก็ไร้ความสามารถยังไงกันล่ะท่านนะก็ไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธที่ก็มีความเก่งกาจเหมือนกับศิษย์พี่เฉินห่าวเฉินห่าวเนี่ยนะครับผมมันก็เลยได้บอกเลยว่าดีมากเลยนะศิษย์น้องเจ้านะก็ได้เลือกตัวเลือกที่มันก็เป็นอะไรที่มันก็ฉลาดมากทีเดียวเลยหวังว่าจากนี้ไปตัวเจ้านะนะก็จะคอยมาช่วยดูแลข้ารับใช้เอาอกเอาใจข้าผู้นี้ได้แบบตลอดเป็นอย่างดีและจากนั้นเนี่ยข้าก็จะช่วยผลักดันให้ตัวเจ้านั้นก็จะได้กลายมาเป็นศิษย์หลักของที่สำนักปีศาจแห่งนี้ให้เองเสี่ยวเหอเธอนั้นก็เลยได้บอกต่อว่าในตอนนี้เธอนะนะครับก็ตัวคนเดียวเป็นอย่างมากและไม่มีใครเลยก็คงที่จะต้องมาหวังพึ่งศิษย์พี่คนนี้ไปแล้วล่ะนะและยอมเชื่อฟังคำสั่งแบบทุกอย่างไปเลยก็ว่าได้อีกด้วยจากนั้นไอ้เจ้าเฉินหาวผู้นี้มันก็เลยได้นำมือของมันนะครับขึ้นมาโอบแล้วก็ทำการลูบหัวแฟนเก่าของพระเอกไปแบบต่อหน้าต่อตาไปเลยนั่นเองพระเอกที่เขานั้นได้เห็นไปดังนั้นเขาก็เลยโกรธเป็นอย่างมากพระเอกก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าเฉินหาวเจ้ากับข้าในวันนี้นะนะเราก็จงขาดกันวันนี้เจ้านะก็จะต้องมาตายที่นี่ซะเถอะพระเอกนั้นก็ทำการพุ่งเข้ามากะว่าจะซัดพลังโจมตีใส่ศิษย์พี่ไปด้วยพลังทั้งหมดของเขาแต่ก็โดนศิษย์พี่มาหยุดเอาไว้ได้ด้วยความชิวเป็นอย่างมากเลยนั่นเองพระเอกนั้นเขาก็เลยต้องมาโดนศิษย์พี่ได้ซัดพลังโจมตีสวนกลับจนกระทั่งตัวของเขานั้นก็ถึงกับต้องมาล่วงลงไปกองอยู่ที่พื้นกันเลยทีเดียวไอ้เจ้าศิษย์พี่เฉินห่าวนั้นมันก็เลยได้นำวิชาหมัดไฟของมันได้เข้ามาจ่อที่หน้าของพระเอกไปต่อเพื่อที่จะเป็นการขู่พระเอกเป็นการบอกว่าถ้าหากยังเข้ามาแส่อีกเจ้าเนี่ยจะต้องมาโดนฆ่าเล่นงานแน่มันก็จัดการเหยียบพระเอกซ้ำต่อไปแล้วก็บอกกับพระเอกต่อไปอีกว่าข้าน่ะก็เกลียดเป็นอย่างมากเลยนะไอ้เจ้าพวกคนที่ก็อ่อนแอแต่ทว่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงบางอาจที่จะมากระทำการท้าทายตัวของข้าที่ก็เป็นศิษย์อันดับหนึ่งของเมืองอย่างนั้นนะหรือข้าน่ะก็จะต้องมาจัดการกับเจ้าในขั้นเด็ดขาดไปเลยก็ว่าได้ก็แล้วกันไอ้เจ้าเฉินหาวเนี่ยมันก็มีความคิดกำลังที่จะเข้ามาใช้วิชาหมัดไฟเพื่อที่จะเป็นการฆ่าสังหารพระเอกทิ้ง มันก็โจมตีมาที่พระเอกแต่ทว่าทันใดนั้นนะครับอาจารย์ในสำนักของมันเนี่ยก็จึงได้มอบดาบเล่มหนึ่งมาให้กับมันไปอีกซึ่งมันเนี่ยก็จะเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์โลหิตท่านอาจารย์พวกนี้เขาก็ได้บอกไปต่อว่าก็จงใช้เลือดของเจ้าเพื่อเป็นการปลุกพลังงานเวทมนต์ที่แข็งแกร่งในตัวดาบให้มันได้ตื่นขึ้นมาก่อนที่เจ้าจะได้ลงมือสังหารมันผู้นั้นในตอนนี้ตัวโกงนะครับมันก็เลยจะเดินเข้ามาต่ออีกกะว่าจะลงมือฆ่าสังหารพระเอกไปด้วยดาบที่เพิ่งจะได้รับมามันก็บอกกับพระเอกไปว่ามนุษย์ธรรมดาเช่นเจ้านั้นหรือแค่มาได้ตายไปด้วยพลังจากดาบศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้เนี่ยมันก็นับได้แล้วล่ะว่ามันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยนะและทันใดนั้นเองในขณะที่พระเอกของเรานั้นก็กำลังที่จะถูกเจ้าศิษย์พี่ตัวโกงมันได้ฆ่าสังหารแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆมันก็จึงได้มีพลังงานอันมหาศาลเป็นพลังงานไฟเนี่ยนะครับได้ปรากฏออกมาเบื้องหน้าของพระเอกเป็นพลังที่มันก็เรียกได้เลยว่าก็แข็งแกร่งเอามากๆอีกด้วยพวกอาจารย์ในสำนักปีศาจนั้นเขาก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าชายผู้นี้เนี่ยเจ้าก็เป็นใครกันกล้าที่จะบังอาจบุกรุกจนมาถึงที่สำนักปีศาจเลือดของพวกเราชายคนหนึ่งที่เขานั้นได้โผล่มาเพื่อทำการปกป้องพระเอกของเราไปศิษย์พี่ตัวโกงเนี่ยมันก็จึงไม่รอช้าเช่นกันจัดการทำการซัดวิชาหมัดเข้ามาโจมตีใส่เขาไปต่อโดยความรุนแรงเป็นอย่างมากแต่ทว่าชายคนนี้นะครับผมก็สามารถที่จะป้องกันพลังจากศิษย์พี่ตัวโกงเอาไว้ได้อย่างหล่อเอาไว้ได้อย่างหล่อเท่มากๆเลยอีกด้วยและทันใดนั้นเขาก็เลยได้ซัดพลังโจมตีจนกระทั่งไอ้เจ้าศิษย์พี่ตัวโกงมันก็ได้ลอยกระเด็นถอยหลังกลับมาและพวกอาจารย์ตัวโกงทั้งหลายแหละตอนนี้พวกมันนั้นก็เริ่มที่จะต้องซุบซิบกันไปแล้วนะครับว่าชายคนที่โผล่มาเขานั้นเนี่ยก็เป็นใครเดินทางมาจากไหนกันแน่อย่างนั้นนะหรอข้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เลยถึงระดับพลังที่แท้จริงของเขาว่าอาณาจักรพลังของเขาในตอนนี้มันก็อยู่ที่ขั้นไหนกันแน่อย่างนั้นละเนี่ยพวกตัวโกงมันก็จึงได้เอ่ยปากถามกับชายปริศนาไปเลยนะครับผมว่าทำไมกันล่ะท่านผู้วิเศษท่านถึงได้บุกรุกเข้ามายังที่สำนักปีศาจแห่งนี้ได้กันชายคนนี้เขาก็จึงได้บอกต่อว่าข้ามาที่นี่นะนะก็เพื่อเที่ยมารับศิษย์ที่เก่งกาจคนหนึ่งเพื่อให้ได้ไปเป็นศิษย์ของข้าผู้นี้ไปเลยยังไงกันล่ะและข้าเนี่ยก็ขอบอกตามตรงไปเลยก็แล้วกันนะว่าไหนๆท่านเจ้าสำนักปีศาจนั้นก็ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ไปแล้วตัวข้าเนี่ยก็หวังเลยนะว่าท่านก็จะเอ่ยปากอนุญาตข้าไปแต่โดยดีพวกปรมาจารย์ตัวโกงมันก็โกรธจัดบอกต่อไปเลยนะครับว่าน้อยแน่ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยนี่แกก็คิดจริงๆอย่างนั้นนะหรือคิดที่จะมารับตัวของศิษย์เฉินห่าวให้ไปเป็นศิษย์ของตัวเองอย่างนั้นนะหรอพวกเราสำนักปีศาจเนี่ยก็จะไม่ยอมแน่ๆมันเนี่ยก็เป็นการกระทำที่เป็นการชิงตัดหน้าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจยิ่งนักเลยนะข้าก็จะขอบอกให้ทันใดนั้นเองพวกตัวโกงเนี่ยก็จึงใช้เคล็ดวิชาอะไรบางอย่างเป็นการประสานพลังของพวกเขาเข้าด้วยกันไปในทันที พลังของพวกเขาทั้งหมดนั้นมันก็จึงได้พุ่งทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้าอีกและจากนั้นเจ้าสำนักปีศาจเขานั้นก็เลยได้กระโดดตามขึ้นไปบนฟ้าเพื่อที่ก็จะสูบเอาพลังงานอันมหาศาลที่ว่านั้นมาครอบครองเป็นของตนเองเรียกได้เลยว่าในตอนนี้เขาเนี่ยนะครับผมก็จะมีพลังงานที่ก็มากมายมหาศาลแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับเขาก็จึงได้จัดการใช้วิชาดาบเป็นพลังงานดาบยักษ์เพื่อเข้ามาโจมตีมันนั้นก็จะถูกปรากฏออกมาในรูปแบบของพลังงานดาบสีม่วงขนาดยักษ์อันทรงพลังในที่สุดดาบมันก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีไปด้วยความรุนแรงแต่ทว่าชายปริศนาผู้นี้นั้นเขาก็ทำการปัดป้องรับการโจมตีจากมันเอาไว้ได้อย่างง่ายดายแถมเขานั้นก็ยังได้ทำให้ปรมาจารย์ทั่วโกงทุกคนที่ได้เห็นก็ถึงกับต้องอึ้งทึ่งตามกันไปเลยนั่นเองคิดในใจว่าทำไมชายคนนี้เนี่ยก็ถึงได้สามารถรับการโจมตีขั้นสุดยอดไปจากหัวหน้าเหล่าปรมาจารย์ที่ได้รวมพลังกันถึงสามคนนี้ไปได้อย่างง่ายดายและอีกด้วยกันละเนี่ยและทันใดนั้นเองดาบสีม่วงนั้นมันก็จึงได้ถูกทำลายทิ้งไปและพวกปรมาจารย์ตัวโกงทั้งหลายแหล่นั้นมันก็จึงได้ถูกซัดลงมาร่วงลงมากองไปอยู่ที่พื้นอีกแต่ทว่าชายปริศนาผู้นี้นั้นเขาก็ยังไม่ได้ทำการฆ่าสังหารพวกตัวโกงทิ้งไปและไอ้เจ้าศิษย์พี่ตัวโกงเฉินห่าวมันก็เลยได้รีบวิ่งมาเลยนะครับผมเพื่อที่จะทำการคำนับและมันก็กล่าวไปต่อว่าขอบคุณมากๆเลยท่านอาจารย์ท่านนะก็จะมารับข้าผู้นี้เพื่อให้ไปเป็นศิษย์ของท่านใช่หรือไม่กันล่ะมันเนี่ยก็เลยได้ทำการแนะนำตัวของมันไปแบบต่างๆนานานั่นเองมันก็บอกไปเลยว่าตัวของมันนั้นก็ถือได้เลยว่าก็เป็นศิษย์อัจฉริยะที่ก็เก่งกาจมากที่สุดของเมืองแห่งนี้แล้วล่ะแต่ทว่าชายปริศนาเขานั้นก็กลับบอกกับมันไปสั้นๆเลยนะครับว่าเจ้าเป็นใครกันอย่างนั้นน่ะหรอข้าไม่เห็นจะรู้จักเจ้าเลยเจ้าเนี่ยนะเป็นคนที่เก่งกาจข้าไม่ได้คิดแบบนั้นเลยแม้แต่น้อยคนที่ก็เก่งกาจจริงๆเนี่ยเขาก็ได้นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นยังไงกันล่ะชายปริศนาผู้นี้นั้นเขาก็เลยได้ชี้นิ้วมาที่พระเอกของเราพระเอกเขานั้นก็ถึงกับต้องงงหันไปมองซ้ายมองขวาว่าชายคนนี้ก็หมายความถึงใครกันแน่คงที่จะไม่ใช่เขาใช่หรือไม่กันล่ะศิษย์พี่ตัวโกงที่ได้เห็นไปดังนั้นมันก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าที่ไหนได้ไอ้ทีแรกเนี่ยข้าก็คิดเลยนะว่าท่านเนี่ยก็จะเป็นคนที่เก่งกาจแต่ที่แท้เนี่ยท่านก็เป็นเพียงแค่ชายที่ตาถั่วคนหนึ่งไปมันก็เท่านั้นเองท่านมองไม่เห็นอย่างนั้นนะหรือว่าคนที่ท่านได้เลือกให้ไปเป็นศิษย์นะไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าของที่แห่งนี้ก็เท่านั้นชายปริศนาเขานั้นก็เลยได้บอกต่อไปว่าพระเอกเนี่ยก็ไม่ใช่ขยะเลยแม้แต่น้อยถ้าหากว่าเจ้าไม่เชื่อแล้วแล้วก็นะก็จงมาประลองกันไปดูได้เลยประลองกับคนที่เจ้าหาว่าเป็นขยะหนึ่งเดือนนับจากนี้ไปนานนะข้าก็จะกลับมาที่นี่ใหม่ และในวันนั้นพวกเราทั้งหมดก็จะได้เห็นดีกันไปยังไงกันล่ะ พระเอกนั้นก็เลยได้บอกต่อไปว่าคนเช่นข้าเนี่ยนะก็จะไปเอาชนะ คนที่ก็แข็งแกร่งอย่างศิษย์พี่เฉินหาวไปได้ยังไงกันล่ะ และทันใดนั้นเองชายปริศนาเขานั้นก็จึงได้ทำการพาพระเอกให้ได้เดินทางจากไปจากที่แห่งนี้ทิ้งให้แฟนของพระเอกนั้นได้อยู่กับพวกตัวโกงไปต่ออีกนั่นเอง และจากนั้นฉากต่อมาเนี่ยนะครับ ชายคนนี้เขานั้นก็เลยได้บอกกับพระเอกไปต่ออีกเลยว่าข้าน่ะใช้เวลามากเกินกว่าสิบปีเลยทีเดียวนะนะกว่าที่จะสามารถตามหาตัวของเจ้าไปเจอได้สักทีนึงข้าเนี่ยก็ได้ทำการตามตัวเจ้าไปทั่วทุกหนแห่งทุกทวีปเลย และทันใดนั้นเองตัวหนังเนี่ยนะครับก็จะเฉลยต่อไปว่าชายคนนี้นั้นก็เป็นใครมาจากไหนกันแน่สรุปแล้วเขานั้นก็ดันเป็นคนที่มาจากต่างโลกไปนั่นเองนะครับผมเขาก็ได้เดินทางมาที่โลกยุทธภพใบนี้เพื่อที่จะมาทำการปฏิบัติภารกิจของเขาตามคำสั่งของระบบต่อไปซึ่งระบบเนี่ยก็ได้บอกเลยว่าเขานั้นให้มาตามหาตัวของพระเอกซึ่งถึงแม้ว่าเมื่อก่อนนั้นเมื่อตอนที่เขาได้อาศัยอยู่ที่โลกอีกใบหนึ่งนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรใดๆมากมายนะแต่เมื่อเขาก็ได้มาอาศัยอยู่ในโลกยุทธภพแห่งนี้ไปแล้วเขานั้นก็จึงได้มารับพลังที่เก่งกาจมากๆไปจากระบบทำให้ตัวของเขาในตอนนี้ก็สามารถเรียกได้เลยว่าก็มีความเทพแบบสุดๆในชาติที่แล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ของพระเอกเขานั้นก็เคยเป็นถึงนักแสดงตัวหลักมาก่อนหน้านี้แต่ทว่าเขาเนี่ยก็จะได้รับบทเป็นจอมยุทธที่เก่งกาจอีกด้วยนั่นเองและทันใดนั้นเมื่อเขาในขณะที่เขานั้นก็กำลังทำการแสดงไปอยู่นั้นเนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยจู่ๆก็เลยได้เดินไปเหยียบเข้ากับสายไฟในทันทีเขาก็เลยได้โดนไฟดูดตายไปนั่นเองนะครับผมจากนั้นระบบเนี่ยก็จึงได้นำพาให้เขาได้เดินทางข้ามมิติมายังต่างโลกไปนั่นเองจนกระทั่งได้มาถึงที่โลกยุทธภพแห่งนี้ไปเพื่อที่จะได้ให้ตัวเขานั้นได้รับโอกาสแก้ตัวอีกครั้งในการได้กลายเป็นจอมยุทธที่เก่งกาจมากๆแบบที่เขาก็เคยได้ใฝ่ฝันเอาไว้ก่อนหน้านี้พระเอกเขานั้นก็จึงได้ถามไปกับอาจารย์ไปต่อเลยนะครับว่าข้าน่ะก็อ่อนแอมากๆเลยนะท่านอาจารย์แต่ทำไมท่านน่ะก็ถึงได้เลือกให้ข้าคนนี้มาเป็นศิษย์กันล่ะแทนที่จะเป็นศิษย์พี่ของข้าอาจารย์เจียงเป่ยเฉินผู้นี้นั้นเขาก็เลยได้ตอบกลับพระเอกไปว่าเรื่องทั้งหมดนี้นะมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นหรอกนะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความภาคเพียรแล้วก็ความพยายามมุ่งมั่นของตัวเจ้าไปต่างหากล่ะและทันใดนั้นเองนะครับผมอาจารย์เองเขานั้นก็จึงได้นำมือของเขาที่ก็เป็นวิชาไฟมาจับที่ตัวของพระเอกเพื่อที่จะเป็นการมอบพลังวิชาบางอย่างไปให้กับพระเอกซึ่งมันนั้นก็จะเป็นพลังที่เขาก็จะได้รับมาจากระบบนั่นแหละนะครับผมเป็นพลังขั้นพื้นฐานของเขาไปก็เท่านั้น แต่ทว่ามันก็กลับทำให้พระเอกที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้นั้นเขาเนี่ยก็กลับมาได้รับพลังที่เป็นพลังมังกรอันมหาศาลที่ก่อเทพเป็นอย่างมากมาครอบครองไปในทันทีระบบนั้นก็เลยได้บอกกับอาจารย์ต่อว่าในตอนนี้ระดับคะแนนความซื่อสัตย์ของพระเอกนั้นมันก็จึงได้เพิ่มสูงขึ้นจนกระทั่งมีเยอะแยะมากมายและยิ่งพระเอกนั้นก็จะเป็นศิษย์ที่เป็นคนดีและมีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้นไปเท่าไหร่ตัวของอาจารย์เนี่ยนะครับก็เรียกได้เลยว่าก็จะยิ่งมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นตามตัวของพระเอกไปด้วยอีกนั่นเองอาจารย์เขานั้นก็เลยได้ทำการมอบตำราเคล็ดวิชาลับอย่างหนึ่งไปให้กับพระเอกของเราไปต่อเป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นก็ได้เดินทางมาจากต่างโลกไปเนี่ยนะครับเขานั้นก็เลยไม่สามารถเลยที่ก็จะมาอ่านภาษาในโลกนี้ได้แต่ตอนนี้อาจารย์เขานั้นก็จึงได้มาทำการเปิดสำนักใหม่ณที่หุบเขาแห่งนี้มาเนี่ยนะครับก็จะเป็นสำนักอมตะที่ก็ได้มีพระเอกเป็นศิษย์เพียงแค่คนเดียวแล้วก็เป็นศิษย์คนแรกของเขาไปอีกด้วยอาจารย์พระเอกเขานั้นก็เลยได้บอกต่อว่าตัวเจ้านะก็จงจำเอาไว้ให้ดีไปด้วยล่ะว่าวิธีแห่งวิญญาณนั้นมันก็เป็นอะไรที่ต้องการการฝึกฝนอย่างเข้มงวดแบบเยอะแยะมากๆเลยอีกด้วยหากเจ้านะไม่หมั่นฝึกฝนตนไปแล้วแล้วก็นะแน่นอนเลยว่าเจ้านะก็จะไม่สามารถได้มีระดับพลังในขั้นอมตะได้อย่างแน่นอนเลยก็ว่าได้และทันใดนั้นเองในฉากต่อมาในขณะที่อาจารย์นั้นก็กำลังยืนพูดคุยอธิบายข้อมูลต่างๆไปให้กับพระเอกของเราได้ฟังอยู่แต่ทว่าจู่ๆพระเอกนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าท่านอาจารย์ในตอนนี้ข้าเนี่ยนะก็ได้มีระดับพลังเพิ่มสูงขึ้นมาจนมันเนี่ยก็สามารถที่จะไปถึงพลังในขั้นที่หนึ่งซึ่งอาจารย์ของพระเอกที่ก็กำลังพูดอยู่ได้ฟังไปดังนั้นนะครับเขานั้นก็ถึงกับต้องสำลักน้ำลายกันไปเลยทีเดียวเขานั้นก็ยังพูดไม่ทันจะขาดคำแต่ทว่าทำไมพระเอกเขานั้นเนี่ยก็กลับถึงได้มีระดับพลังที่มันก็ได้เพิ่มสูงขึ้นมาได้อย่างมากมายมหาศาลได้เช่นนี้ไปกันล่ะพระเอกนั้นเขาก็เลยได้บอกต่อไปว่าทำไมท่านอาจารย์นะก็ถึงได้มองข้าด้วยสายตาเช่นนั้นไปกันล่ะหรือว่าเมื่อกี้นี้ข้านะก็ได้ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวังไปอย่างนั้นนะหรอข้าเนี่ยก็คงจะไม่สามารถทำตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้ได้แน่ๆเลยซึ่งอาจารย์พระเอกนั้นก็กำลังยืนงงไปอยู่เนี่ยนะครับว่าพระเอกเนี่ยก็กำลังบ่นอะไรอยู่กันแน่นะครับผมอาจารย์นั้นก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าข้าเนี่ยนะก็จะสัญญาเลยว่าก็จะทำการสั่งสอนเจ้าให้ได้กลายไปเป็นศิษย์ที่เก่งกาจแล้วก็เป็นคนดีไปด้วยนะนะแต่ทว่าตัวของอาจารย์เองนะครับผมเขานั้นก็กลับมีระดับพลังที่มันก็เพิ่มสูงไปแบบช้ามากๆเมื่อเทียบกับพระเอกไปเนี่ยนะครับและในฉากต่อมาเมื่ออาจารย์ของพระเอกนั้นก็กำลังนั่งสมาธิบ่มเพาะพลังจนสามารถที่จะได้เพิ่มระดับพลังของเขาให้มันเพิ่มขึ้นมาได้อาจารย์พระเอกเนี่ยเขาก็ดูเหมือนกับว่าก็จะดีใจ มากแบบสุดๆไปเลยนั่นเองแต่ทว่าทันใดนั้นพระเอกเขาก็เลยได้เปิดประตูเข้ามาเพื่อที่จะบอกกับอาจารย์ไปต่ออีกว่าในตอนนี้ระดับพลังของข้าเนี่ยมันก็ได้เพิ่มสูงขึ้นมาอีกแล้วนะท่านอาจารย์จนกระทั่งมันเนี่ยก็ได้ไปถึงขั้นระดับพลังในขั้นที่สามไปแล้วอีกด้วยนั่นเองทำให้อาจารย์ที่ได้เห็นนั้นก็ถึงกับต้องยืนจ่อยไปเลยนั่นเองนะครับและเขานั้นก็เลยได้บอกกับพระเอกต่อไปเลยว่าทีหลังเจ้านะจะเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเจ้าก็จงเคาะประตูก่อนจะได้หรือไม่กันล่ะและจากนั้นเนี่ยนะครับในฉากต่อมาอาจารย์ของพระเอกนั้นเขาก็เลยได้สังเกตเห็นถึงหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งที่นางก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและก็เดินทางมาที่แห่งนี้อาจารย์ของพระเอกเองเขานั้นก็ไม่รอช้าเช่นกันนะครับเขาก็ทำการใช้วิชาตาวิเศษของเขาเพื่อที่ก็จะเป็นการมองทะลุแม่นางคนนี้เขาเนี่ยนะครับก็จะเช็คเข้าไปดูข้อมูลต่างๆแล้วก็ชื่อของแม่นางผู้นี้ไปและเมื่ออาจารย์ได้เห็นแล้วเนี่ยเธอก็ได้เข้ามาบอกกับอาจารย์ไปว่าเธอนั้นก็มีความต้องการที่ก็จะมาเป็นศิษย์ที่เก่งกาจของสำนักอมตะแห่งนี้แต่ทว่าเธอเนี่ยก็เกรงใจมากๆเกรงว่าถ้าหากว่าอาจารย์ได้รับเธอไปเป็นศิษย์แล้วแล้วก็มันก็จะมีเหล่าอันธพาลนะครับได้ตามเข้ามาถล่มที่นี่และพวกพระเอกนั้นก็อาจที่จะต้องมาซวยเพราะเธอไปแน่ๆอาจารย์ของพระเอกเขานั้นก็เลยได้ยิ้มแล้วก็บอกไปเลยว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะการที่ข้านะก็ได้เข้ามาเห็นกับคนที่กำลังตกยากลำบากอยู่แน่ข้าก็ยินดีที่จะมาช่วยเหลือเจ้าไปแบบเสมอฟรีๆเลยอีกด้วยและทันใดนั้นเองจู่ๆมันเนี่ยก็ได้มีมือสังหารและกลุ่มโจรที่ได้ทำการตามแม่นางคนนี้มานะนะครับพวกมันเนี่ยก็จึงได้โผล่มามันนั้นก็กะเลยว่าถ้าพวกพระเอกไม่ยอมส่งตัวนางให้แล้วแล้วก็มันก็จะทำการถล่มที่แห่งนี้ไปให้ราบคาบไปเลยนั่นเองและก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ซึ่งก็จะเป็นเรื่องใหม่นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่าถ้าทุกคนชื่นชอบกันผมก็รบกวนฝากและแชร์สับตาไคร้แล้วก็คอมเมนต์เพื่อบอกผมเอาไว้ได้นะครับว่าทุกคนชื่นชอบกันและสำหรับวิดีโอนี้ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม